ค่ะพี่ชื่อตังค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้ำดาวค่ะ ชินเนียยูชินเนียยูอีชินเนียวัว
ใช่ ขอให้ทุกคนตรุษจีนปีนี้นะคะขอให้จัดยิ่งดีและไม่โควิด
คนสุดท้าย ค่ะขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ ชินนีวัวชีชินนีวัว
นี่ว่าใช่
ค่ะเรามาถึงเดือนนายแล้วนะคะ อันนี้ของวันไหนนะ
เราจะพาเพื่อนๆมาเดินที่ร้าน ไปเดินร้านไหนคะ
เราจะพา เดินชม
ไปเดินร้านที่ชมที่อื่นกันนะคะ
อ่าตอนนี้ที่เดินนายเขามีการจัดบูธ
ดี
ขายของ
จีน
งานวันตรุษจีน
ไม่ ไม่เข้าไปดูอันนี้กันนะคะ
จะมีร้านค้ามาขายของมากมายค่ะ
ค่ะ พวงกุญแจ อะไรเยอะแยะเลยค่ะ
มันชอบกระเป๋าอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ตังน้องนับดาวพาไปเพื่อนเพื่อนไปชมนะคะ
มันชอบกระเป๋าของเบนเทนเป็นกระเป๋าเงินเด็กอ่ะ
เอาไปดูค่ะ ไปดูค่ะ พาไปดูเลยค่ะ
มาแต่ไม่มีเนสโกะนี่เนสโกะด้วยค่ะมันจะเป็นเป็นกระเป๋าเนสโกะนะคะ
ไม่ค่อยหรอก
เป๋าอะไรนะ
กระเป๋าเนสโกะค่ะ เนสโกะใช่
คืออะไร
คือ หลักข้อมาถึงอ่ะเนสโกะนะคะเป็น
มีกระเป๋าด้วย
เครื่องเลยจากข้างค่ะ ก็พอจะนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะพี่ขอดูคิวกันนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวหยุดคลิปไปแป๊บนึงก่อนนะคะ
แม่
เสื้อผ้า
ไม่ดู
อันนี้น้องนับดาวพาไปดูร้านร้านอะไรคะ
เราพาไปดู ร้าน อาหารอาหารเหรอคะ อาหารไปถูก
อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ
เรียกไม่ถูกเลย
เลือกไม่ถูกเหรอคะ โอเค ไปเดินดูค่ะ นนพี่เขาให้ดมอะไรเนี่ย อืม ชมทั่วหรือยังคะ
แล้วหมู
ยังไม่ทั่วเหรอคะ ลองไปดูฝั่งโน้นดิคะ
เดี๋ยวหมูเอานี้มาดม
อืม
เอาว่านี้เข้ามาดู
อ๋อ
เอาเข้ามาดู
โอ้มีขนมหวานด้วยนะ
ไม่แรง
นี่มีขนมหวานนะพี่ตังพาไปดูที่ขนมเนี่ย
มีเราไม่ชอบแต่ใบชอบวุ้น
โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ
ใบใบชอบวุ้นที่อยู่ตรงกลาง
โอ้ ไหนพี่ตังมีขนมแล้วพี่ตังรู้จักอะไรขนมอะไรบ้างเนี่ย
โอ้
อืม นี่มีขนมอะไรนะขนมกล้วยไหมลูกขนมเผือก ขนมชั้น อืม โอเคค่ะ นี่ระหว่างทางก็จะเจอพี่ๆก็ขอรับบริจาคนะคะ สรุปเด็กๆนะคะ บริจาคให้มูลนิธิไปก็คือหนึ่งร้อยบาทค่ะ ช่วยน้องๆค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศในงานนะคะ มีขายคอนโดก็มี บูธขายของ ขายรถยนต์ก็มีค่ะ นะคะ ที่งานก็จะมีขายของ งานฝีมือแฮนด์เมดต่างๆ กระเป๋าหนังค่ะ เพื่อนๆว่างๆก็มาเที่ยวได้นะคะ
เพื่อนๆว่างๆก็มาเที่ยวได้นะคะ
ช่วง ค่ะ เขาจะมีช่วงงานวันตรุษจีน
ใช่ค่ะ
ยิ้มหวานเลย
สำหรับคลิปนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ฝากกดติดตามช่องน้องนับดาวและพี่ตาตังด้วยนะคะ
ค่ะมี Satang Nubdao ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
นะคะ